It's your boy Mindset. You know how we do it. This one's for you, baby. Do you know that right now I'm in love with you? ลองรู้บ้างไหมว่ามี somebody trying to break us all.
นี่คือ
เออ
adventure มากๆ Green Bowl
ถึง Green Bowl แต่ต้องลงบันไดไปสามร้อยขั้น
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ you เป็นคนที่ถือไม้ selfie stick ได้แย่ที่สุด
อ่ะงั้นดูถือแล้วกัน
ไอเด็กไม่ไหว
ฮะ นี่ไงถือดีขึ้นนะปะนี่
โอ้ดีขึ้นเยอะค่ะ
ไม่สบายเรายังซ่า โอ้โห เอ้ย ระวังนะทุกคน
ฮะ
เดินเดินระวังนะ
ระวังลิงวะ
ระวังลิง
เดินลงมานี่ก็ไป
ขาสั่นเลย
ถึงเวลาเดินกลับขึ้นไป
โอ้ย baby อุ้ม I หน่อยได้ไหม
ไม่ไหวอ่ะ โอ้
ถ้า you รัก I you ก็ต้องอุ้ม I ไหว
ไม่ไหวอ่ะ เอาไปเบบี้ขึ้นไปเลย go สภาพของแต่ละคนไหวไหม
หัวเปียกเลย
คู่นี้ไหวไหมอ่ะ
No, don't talk to me.
โอเคนี่เรามากินมื้อเที่ยงกันที่ร้านกานิชาคาเฟ่เอออาหารทะเลนอนเต็มแล้วใช่ไหมคะพี่อ้าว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 ปลาอะไรเนี่ย lobster
So just get medium size like that.
Yeah, medium size, two medium size.
Yeah, medium size. I'm gonna check the weight, right? Why?
Oh.
เอาว่า
เออ นี่สงสัยว่าทำไมเขาทำอะไรไว้ตรงเนี้ย ที่วางไว้ที่ไอ้พี่เห็นหลายที่ละเขาทำอะไรอ่ะ เรียกแขกเหรอ
ไม่ไม่คือเหมือนกันไม่ให้สิ่งร้ายหรืออะไรเงี้ยต้องถามเขาหรืออะไรแบบผีอะไรเงี้ย
นี่ อย่าเชื่อมากอาจจะมั่วก็ได้
ไม่ไม่จริงๆไม่ได้มั่วหรอกค่ะ
บอกกันไม่ให้สิ่งร้ายเข้ามาในสถานที่เขา
ข้างหน้าด้วย
ใช่
หรืออะไรเงี้ย
เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอา มะพร้าว Bali ฉกสกปอน
ช้อนสกปรก
เออ
เดี๋ยวหาเพื่อนกินแซงเกรียก่อน
ไม่สบายก็กินชาร้อนไป
ก็จิบแซงเกรียด้วยชาร้อนด้วย
เหรอ แชทตอนนี้เราอยู่ที่คูเดตา
เอ๊
ชิมเสร็จแล้ว
ตอนนี้ ไปไหนต่อดีคะ
ไปกินข้าวแต่
เห็นเขาบอกว่าจะเป็นแบบ
เขาบอกว่าอร่อยมาก
ร้าน Bali แต่เป็นฟิวชั่น ก็น่าจะโอเคนะ
เดี๋ยว ก็น่าจะโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่า
แต่ที่นี่แบบชิคมาก
อร่อยหรือเปล่า
ชื่อคูเดต้า
คูเดตา
เดี๋ยวไปถ่าย
ถึงแล้วร้านอาหารร้านอะไรนะเนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะ
เมลรับพุติ
เมราปูตี ไปแบบนี้ กินข้าว
กินข้าวเสร็จแล้วเรามา burn กันหน่อยไหมเนี่ย มีมวยไทยให้เล่น ตับตับตับ
อ่ะคู่รักคู่รักเขายัง ไม่หยุด อันนี้คือ
ซุปปลา เป็น complimentary
ไหนยูลองยูลองชิมซิอร่อยไหมอ่ะ
เรียกว่า ดี
อร่อยเหรอ
ดี มีเผ็ดเผ็ดนิดนึง เหมือนแบบ เหมือนเผ็ดพริกไทยร้อนๆ เข้าไปแบบลวกคอ เหมือนซุปปลาใส่พริกไทยเยอะๆ
เดี๋ยวพี่
ค่ะ
พี่ดูเวลากินข้าวดิ ทุกคนแม่งเล่นมือถืออยู่ละ
อ๋อ อยู่เพิ่งวางมือถือเมื่อกี้นี้ไงจ๊ะ ไม่เปล่านะ
มาถึงแล้วร้าน
Potato Head
Potato Head Beach Club ที่มีแบบ drink มี snack มีบรรยากาศชิลๆใช่
มีอาหารด้วย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้าง
อยู่เลือกอะไร
Big World
เราไม่สบายกินได้เหรอ
ไม่อยู่กินไอชิม
นี่น่ารักนะฮะ
อ๋อลูกนี้น่ารัก ลูกนี้น่ารัก ต่อต่อต่อไอ Public Bus เป็นรูปเต่า
เต่า
เพราะว่าสรุปเต่าคือ signature ของเขาเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ แล้วสรุปถนนนี้มันมีดังอะไรอ่ะ
พวกที่เที่ยวเที่ยวกลางคืนบาร์
Sexy lady
Sexy lady
Sexy lady
อ๋อ
Sexy lady
ฮะ ไปประเทศไหนก็ถามตลอดเลย sexy lady อยู่ไหน
ป๊อก ตักปะวะ
เฮ้ยร้านนี้น่ารักเลย
นี่อันอย่างนี้เขาเรียกว่าสไตล์ Bali ป่ะ รถติดมาก
กี่ปีเนี่ย
เราอยู่เมืองไทยแล้วก็โอเคแล้วนะ ถึงแม้จะติดขนาดนั้นนะพี่ อยู่นี่นี่แบบโหใกล้นิดเดียวเป็นชั่วโมงอ่ะ Oh bless you
Thank you.
ไม่มีอะไรมากก็แค่เปิดร้านที่ Bali ไม่ใช่หรอ
ต้องซื้อหมวกนี่ดิบอกไลฟ์
เอาไว้ทำอะไร
ใส่เหรียญนะ
เก็บเออใส่เหรียญเก็บจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเข้ามึงอยู่นะ
เข้ากูอ่ะ
เออ คนนี้ enjoy มาก มันดูเหมือนของที่แบบมันดูมีราคานะ
ใช่ ไม่แพงมากด้วยค่ะ อย่างอันเนี้ย
แสนหนึ่งสองร้อยอ่ะแสนหนึ่งสองร้อย
สามร้อยบาท
เนี่ยสองสามร้อยบาทเหรอ
เจ็ดสิบไง
เออ
อันละ
อันละสองสามร้อยบาท
เดี๋ยวคูณให้ดูเท่าไหร่สองเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบแปดเออ ก็โอเคป่ะ
ไม่แพงนะของที่นี่ไม่ค่อยแพงเลย
พี่แบบตื่นเต้นแบบโลกอะตั้งแต่มาก็ยังไม่เคยเห็นมุมนี้ เอออะไรใช่ไหมเอามานี่ฮะแบบนี้ตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ เอ็มไอชอบอะไรอย่างนี้มาก หายไอเลย
เอออยู่ในรถคอแขกคอแขก
ไอเลยคึกขึ้นมาทันที
เอา
ไหนอะ Boss Man โอเค นี่คือร้านที่เราเราจะมากิน อ๋อหิวไหมหิวไหมคะ นี่ไอสองคนนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำรายการแข่งกับเรา
ใคร
นี่ไงไปดูเลยฝั่งซ้ายเห็นไหม
อ้วนผอม on the run
จากหมอกี้กันหมอกี้
เฮ้ย นิ่งๆดิ
โอ้โห
มาเป็นเม็ดเลยมองไม่เห็นหรอก ชอบขึ้นตลอดเลยไอ้ตรงเนี้ยไม่รู้ทำไม
พอละพอละพอละ
ตอนนี้อยู่ที่ร็อกบาร์
ใช่ เอ่อโรงแรมอะไรก็ไม่รู้อะแต่เขาบอกว่าเราควรจะมา at least มานั่ง drink ชมวิว
นั่งเรือเก๋ๆ
หาสาระไม่ได้เลยรายการนี้
ที่ ที่ Rocks Bar เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปดูกันว่าเออเป็นยังไง
อันนี้เราจะเดินลง ที่จริงมีแบบว่าให้นั่งไอตัว cable car ลงไปด้วย แต่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการรอ ซึ่งเราจะไม่รอ
เฮ้ย
โหเฮ้ย
นี่ดู
ว้าว สวยมาก
เราไปกินข้าวแล้วเราก็จะกลับไปแพ็คของกันละ วันสุดท้าย
ถูกต้อง วันสุดท้ายเพิ่งหายไข้ ตอนนี้รู้สึก
เพราะว่าช้อปปิ้งไป
ได้ shopping therapy ไปก็เลย หายไข้ เมื่อวานนี้เหมือนจะตายเลยเนาะ
ใช่ตัว you ร้อน
เมื่อวานนี้แบบเหมือนจะตาย
I แค่บอกว่าไม่ค่อยร้อนเพราะว่าอาจจะได้ให้ you รู้สึกว่า you แข็งแรงอ่ะ you เข้าใจปะ
แต่มันร้อน ไอ้บอกว่า
ไปเดี๋ยวไปดูเรากินข้าวกันดีกว่า
ใช่
มื้อสุดท้าย
ว่าเป็นยังไง
เย่
แต่เมื่อวานเนี่ยไอ้บอกว่าไอ้ตัวร้อนไอ้ตัวร้อนอยู่ อุ่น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 
อ้าวมันเป็น psychology อย่างหนึ่งไง ที่พอพูดไปปุ๊บไม่งั้น I ก็แบบโอ้ you you ไม่สบายหนักมากเลยเนี่ย you ก็จะยิ่งแบบ get ป่ะ
เอามาจากไหนวิธีเนี้ย
อ้าวก็ you ชอบใช้กับ I บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ก็ถ้าไอใช้กับ you you ใช้กับ I มันไม่ work เพราะ I รู้
work
work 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 work
หมุนได้นี่หมุนเวียงเออ้
อู
เฮ้ยทำไม
แล้วตรงนั้นดูสว่างเนาะ
เออของจริงมันมืดมากเลยเนี่ยอยากจะบอก
คือกล้องมันดีอะ
เออ ถ้าอยากรู้ว่าเราใช้กล้องอะไรก็ก็ต้องแอบดูกันเองครับ
ไปถามพี่ป๊อกเอา
แต่เมื่อไหร่ที่สปอนเซอร์เขามาเราจะบอก เอ้ย
เห็นปะ
อะไรอ่ะ
ค้างคาว
เฮ้ย
ค้างคาวค้างคาวมันบินมาใกล้มากเลยมันค้างคาวมันบินเฉียวหัวไปอย่างเงี้ยโอ้โห บินมาเฉียวจุกไอ้มันคงคิดว่าเพื่อนมันมั้ง โอ้ ไปเถอะ มันมีค้างคาวจริง โอ้โห มาโรงแรมหรือมาซาฟารีเวิลด์ you ช่วยอะไรไม่ได้เลยเจอค้างคาวไป you you ช่วยอะไรไม่ได้เลย เจอแมลงสาบ you ก็ให้ I จัดการเจอแมงมุม
ชื่ออะไรนะ
you ก็ให้ I จัดการ
พิมพ์มันชื่อแอปอะไรนะ เหมือนเล่นรถไฟเหาะ
เหมือนเล่นรถไฟเหาะ
จูราสสิกเหมือนไอ้นี่ด้วยเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โอเค
ถึงร้านอาหารแล้ว
มื้อสุดท้ายของเรา
Java Restaurant
ทุกคนเล่นมือถืออีกแล้ว เนี่ยชัดเลย Instagram ฮะ
กำลังดูของกินใน Instagram อยู่
เพื่อ
เพราะมันหิว
เบบี้เก็บเนียงหน่อยสิ แหม เออเบบี้ ทำอะไรอะ
ปวดน่องมากเลย
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
ก็เมื่อวานเนี้ยอีอะไรอ่ะที่ขึ้น ลงไปในหาดอะไรนั่นน่ะอีสามร้อยกว่า step อ่ะ
เฮ้ยโอเค
โอ้โห เฮ้ยตอนแรกมันเหมือนโอเคเราไม่ได้เหนื่อยขนาดที่เราจะต้องปวดขนาดนี้แต่มันปวดมากอาจจะด้วยความที่เราแบบเราหักโหมไอเดินแบบไม่หยุดเลยนะถึงจะช้าแต่ว่า steady มาก
อ่ะค่ะค่ะเก่งที่สุด เก่งที่สุด
โอ้โหตื่นมาตอนเช้านะลุกขึ้นจากเตียงนะคือแบบตึงตึง
ไออิ่มมากครับพี่อิ่มไหม
อิ่มค่ะ
อิ่มแบบจะอ้วกอะ
โชคดีนะที่ไอไอสั่งปลาสั่งปลาโดวาโซไป
ปลามันไลค์หน่อย
ปลามัน light หน่อย
ไอกินเนื้อมันแบบ
แล้ว โหเนื้ออยู่อะอร่อยมากนะแต่กินแค่ชิ้นเล็กๆนิดนึงนะรู้เลยว่าแบบ
มัน
มันอะ
กลับไป burn ด่วน
เฮ้ย burn เหนื่อย
burn ด่วน
นิสัย
โหดูท่ากินน้ำ โห
จริงๆกูอยากแกล้งนะอยากเทไปเลย
พอกลับบ้านตอนนี้ก็หายหวัดพอดีนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มรู้สึกดีขึ้น หลังจากที่
หายวันกลับไง
หายวันกลับเป็นวันมาหายวันกลับ
ทริคง่าย
นี่เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวแล้วก็ไม่สบายเนาะปกติเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อแบคทีเรีย แต่ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นานๆทีเอาเหอะอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ
ๆถึงเวลากลับบ้าน
ใช
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า
่ ถูกต้องทริปนี้
ขอบคุณแอร์เอเชียนะครับที่เอ่อเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้มาถึง Bali
ใช่นั่งสบาย
แล้วก็เอ่อ
อาหารก็อร่อยเนาะ อืม
บาย
เจอกัน บ๊ายบาย บีไอ้นี่มันบิดไม่ได้ ไอ้เนี่ยมันบิดไม่ได้ you บิดไว้ไง you บิดไว้จะไม่ให้ใครถ่ายอีกเลยเหรอในชีวิตเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันบิดยากมาก
โอ้ย แค่นี้เอง
บิดยากมาก
เย่
อืม